見せてやるよ。これが最後の月牙天衝だ。
เอาใหม่เอาใหม่
ไอพี่บางจัดไงเมื่อกี้พี่ออกของผิดเฉย
ของ damage รัวๆเลยไง
ใช่แต่ไม่รู้งั้นมัน พี่ออกของตีไวจริงออกชิ้นเดียวพอแล้วตีไวอะ สองชิ้นเนี่ยถ้าอยากเล่นถึกหน่อยเอ้ยออกแต่เลือดไงชิ้นที่สามแล้วก็ นึงก็แล้วแต่อันเวท
ตัดเลือดสีชมพูตัดเลือดสีชมพูกับตัดเลือดที่เป็นสมุดอันไหนดีกว่ากัน
เกาะก็ได้
หมุดของเมดพี่
มันตัวมัน
ฮะ
คือมันเป็นเตอร์ออก
ที่เป็นสมุดของเมด
ดีกว่าเหรอ
ไม่ไอสีชมพูดีกว่าเพราะตัวพี่เป็น fighter ไง true damage ด้วยมันเพิ่มโจมตีอะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย ยังไงอะ บูบูอาย
เจ้า
ตานี้ใครป่า
ไม่รู้
<laughs> ตานี้ใครป่า อายะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ พี่จะเปิดไปเลยว่าพี่จะเล่น Yorn เปิดไปเลยว่าเราจะเล่น Yorn นะจ๊ะ
ขอก่อนได้ไหมอะ
เอาตัวอะไรอ่ะลูก ไปไปไป ฮะ
ตะวันเปล่า
เออตะวันป่าเหรอ อืม
ผมเดาได้ว่ามันทำอะไรอะจะเปิดไมค์มาแล้วรู้
พี่น็อตขอมาได้ป่ะพี่น็อต
ฮะ
พี่น็อตขอมาได้ป่ะ
อ่ะ ขออะไรพี่ไม่ใช่แฟนขอได้ด้วยเหรอ
My bow is ready for whatever lies ahead.
<laughs> โอ้ บอก เล่นมุกนี้ไปไม่เป็นเลยเชียว แย่
ดีนะ
อันนี้พี่ออกถูกอะใช่ป่ะของอะ
ฮะ
มีรองเท้าสีแดงดาบชี้ แล้วก็อะไรนะ สลิงสติงใช่ไหมดาบแดง
นี่จริง
ใช่ไหม
ลาลาก็ได้ดับแดงก็ได้
เออ ดาบแล้วก็มูรามาสะ work ป่ะวะ
เอาทุนด้วยก็ได้นะตอนตีมันได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ยิ่งไหนยิ่งตีแรง
เออ ทารอน ควรออกทารอนก่อนใช่ไหม
ไม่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 ดับคี ตีติงแล้วก็เจาะเกาะนั้นก็ได้
เออ
ได้ชิ้นนึงก็แล้วแต่พี่อ่ะดาบแดงก็ได้ดูเลือดใหญ่ก็ได้ทารอนก็ได้
ตายเกิดแล้วกัน
อ้าว
<laughs> หลอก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 
เฮ้ยตะวันเป็นเพน
หรือเราหรือ
ติดสถานะตีแรงอยู่พี่
เออติดสถานะตีแรง
เออ
เอ้ยไม่ใช่ผิด
ไม่เอาเอาเลือดเต็มดีกว่า
ไม่ใช่ผิด
ブリーチ、ブレイブソウルズ。
行くぜ。
เลือดเต็มตีแรง <laughs> นี่นี่นี่
เลือกเลือก
เลือดเต็มตีแรงอ่ะอ่ะดีเฮ้ยแต่พี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้ตีกิวเลยอย่าจบตอนนี้ต้องไปตีกิวก่อน
คี
ยังไม่ได้ตีกิวบีดเลย
เฮ้ยเกมนี้ยื้อสักประมาณชั่วโมง
เออ ไอ้บ้าเตะหัวกิวออกจากกิวเงี้ยเหรอ จะ
ผม
ว่า
ผมว่าพี่ต้องมีการเวทตอนเนี้ยเวทใหญ่
ทำไมอ่ะ
อืมเฮ้ยออกนะก็ได้ดาบดาบชมพูก็ได้พี่
คีร่าล้วง ล้วงตูดบานอ่ะ
ดาบชมพูอ่ะ
ดาบชมพูก็ได้
This bow,
ดาบที่มันอยู่ชั้นบนตัดเลือดอ่ะ
I fear nothing.
ใช่ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยกีฬาเวท
โอเคย้อนยืนสู้แล้ว กูก็เอาอะ
มันถึงยุคไหนแล้ว
อะไรวะน่ะ
First blood เป็นไงอ่ะ
เย็นเย็น
ยอนมัน
เย็นเย็นเย็นกำลังช่วย
มันเปลี่ยนไปแล้ว ยุคสมัยอ่ะ Yorn ที่ไหนเขาไปยืนอยู่เลน carry
Enemy has been defeated.
<laughs>
Double kill.
Unleash the dragon!
พี่หรอก
อย่ายื้อนะ
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้แทน
อย่ายื้อ อย่ายื้อนะ พี่ต้องไปตีคิว เออ <laughs> อย่ายื้อพี่ต้องไปตี
I remember every single shot I've ever fired.
คิวต่อ ดูในคลิปเขาบอกว่าควรออก skill ไว้นั่นก่อนใช่ป่ะ skill หนึ่งนำเพราะเอาไว้ฆ่า creep เสียใจด้วยนะ ไอ Yorn พี่มันไม่ได้มีไว้ฆ่า creep น่ะ ธนู Yorn พี่อ่ะ
It's not about the target.
มันมีไว้ฆ่าคน
It's about the grouping.
อลิสอลิสเอาเลย solo queue อลิส
ใจเย็น
อันนี้ อาดาบ้า
Like aiming an arrow.
ตะวัน
เฮ้ยพี่ผมผมพักส้นตีนมาเต็มเลย
To the sun!
ฮะ
ตีนทับหลังมาเต็มเลย ผมมีคีร่าผมไว้เต็มเลย
รู้เลยมันจะ
เป็นไง ตะวัน
Can feel it
Yorn พี่โหดป่ะ
coursing through my veins.
แต่ว่าก็จะพูดมาเฉยๆครับ
เฉยๆครับ เฮ้ย
โอ้ม
แย่มาก
วันไม่มีเลือดอะเสียดาย
Welcome to Commander ใช่ป่ะ โอเค
Goryamban.
ปิ้วปิ้วปิ้วเป็นไงเล็งเล็ง
ตะวันเอามังกรบ้าตะวัน
Outrun this!
เฮ้ยพี่โอไหวไหมนะ
มัน
เดี๋ยวพี่โอมพี่โอม
มันตายมันตายมันตาย
Unleash the dragon!
จะตายเพราะเน็ตนั่นแหละ ไหลเป็นอะไรเนี่ย
ตะวันมาแบบนี้
พุ่มบ้อม พุ่ม
ตะวันมาแบบนี้
โอ้เชี่ย
ชนะใช่ไหม
โดนไหม
I remember every single
โดนเทน ไถ
ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
shot I've ever fired.
ไม่โดนเลย
ไม่ได้อะไรเลย
เรา
แย่ว่ะ
ไม่ได้เลย
ก็ไม่เสียไม่เป็นไรเราหรอก
ธนูธนูไม่แม่นเลยอ่ะ ธนูยอน
ไล่เปล่ามันไล่เปล่า
The wind.
เรียกว่าล่อปุ๊บมันโดนไถตายตายหายแล้ว
ไม่ท็อกซิก
ล้างให้สักนิด
แย่แล้วแย่แล้วอุ้ย
เฮ้ย
You have been defeated.
<laughs> ขอโทษ
คิวไปสิบตัวแล้วเนี่ยเกมเพิ่งเริ่มได้หกนาที
ดีแล้วจะได้ไปตีกิว
Your team has destroyed a tower.
ตะวันโดน
วันในเวลาตัวสองหนึ่งไปตะวันโบบะ
มันไปไหนของมันอ่ะ
เร็วเลยพี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอออะไรอ่ะ ติ๊งตองน่ะ
ผมมาช่วยแล้ว
ตาย
Your team has destroyed a tower.
ของพี่
An enemy has been defeated.
เพื่อ
เหี้ยแรงจังวะ
ลูกประคำ
ปล่อยเลยสองตัวเดี๋ยวเก็บเอง
โอเค
นอนให้พี่คีบใจเย็น
เออใจเย็น
ยังไปไม่ถึงเลย
เออนะ <laughs> คนมันรีบอ่ะ
ยังไปไม่ถึงเลย เราบอกโอเคแล้วยังไปไม่ถึงเลย
เป็นไงหลอยป้อม
Your team has destroyed a tower.
วันเดอร์
An enemy has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปเชื่อแพ้เล่นเล่นติดเล่นละ
มันจะเอาพี่ให้ได้อะเมื่อกี้ไม่ตามยันฐานอะ คือแบบจังหวะนั้นคือกะว่าตายแน่
พี่ผมพาเพื่อนไปหา
ดูตรงนั้นพี่น็อตตายแทนอ่ะ
ๆไม่นะ
โอเค
พี่ว่ามันเล่นไม่เป็น
มันเจอก็บอทเปล่าวะ
<laughs> เราเจอบอทแบบ
ก็บอทเลย
เฮ้ย
บอทเลย
โหทำไมตอนพี่ฆ่าได้ทำไมถึงบอกว่าเจอกับบอทอ่ะงงนะเนี่ย
ไป มันสิ่งมันเล่นกันดูมึนๆไงก็ไม่รู้ว่าพวกมันอะ
ดูป่ามันตายห้าแล้ว
จริงจริง
ห้าศูนย์อ่ะ
แทนที่จะชมบอกโหพี่น็อตสวยอะจังหวะเมื่อกี้ เออใช่ไหม ฆ่าคนได้เออแต่กลับเจอเด็กๆบอกว่าอะไรนะ <laughs> เราเจอกับบอทปะเนี่ยโอ้โห จะร้องไห้
คนเจอคน
สามป้อมไปเลยพี่
Destroyed a tower.
อะไรอะไรอะไร ขอบใจนะอลิส
รอร้านเลย ได้คิวเดียวเอง
Shut down.
ทรมานมันก่อนทรมานมันก่อน
Double kill.
โอ้โหเห็นนะฟอร์เรนเมื่อกี้ปาอะไร
ผมอุตส่าห์ฟิกเกอร์เลยอะฟิกเกอร์ผมไม่ออกเลยอะ
สามป้อมว่ะ สามป้อมว่ะ สามป้อมทรมานมันก่อนทรมานกันก่อน เออ
ผมมีคนใหม่เลยอะใครเข้าให้มั่งดิลำให้
เออ มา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 
อุ้ย
โอ้
ไม่ได้คิวแล้ว
สัตว์เขาให้มันตายหาเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามันปล่อยไอ้คลิป ปล่อยไอ้คลิปมันดันนะ ทรมานมัน
อุ้ย
<laughs> ทรมานมันทรมานมันเล่น
พี่ครับ
ฮะ
ผมไปแล้วนะครับ
โอเคโอเคตะวัน thank you thank you
สวัสดีครับ
โอเค ปอเลนโนหนึ่งว่ะ ยอด
<laughs> A wonderful day for a duel among gentlemen.
เยี่ยม
อันดับสองอ่ะแพ้ใครเนี่ย
ผมไง
ที่เก้าจุดสามว่ะ กระจอกอ่ะพี่อ่ะ <laughs> แย่มาก